mg v80 รถตู้โดยสารขนาด 11 ที่นั่ง เน้นใหญ่คุ้มค่าคุ้มราคา ที่ครบและตอบโจทย์ทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะดวกสบาย ห้องโดยสารที่กว้างขวาง รวมไปถึงสมรรถนะและความปลอดภัยที่ให้มาอย่างครบครัน เจ้า mg v80 มีเลือกให้กัน 2 รุ่น รุ่นเกียร์ธรรมดาราคา 988,000 บาท รุ่นเกียร์อัตโนมัติราคา 138,000 บาท มี 3 สีให้เลือก สีขาว เทา และดำ เด่น mg v80 มุ่งเน้นไปที่ประโยชน์ใช้สอย มิติตัวถังยาว 4,950 มิลลิเมตร กว้าง 1,998 มิลลิเมตร สูง 2,132 มิลลิเมตร และฐานล้อยาว 3,100 มิลลิเมตร เพียงพอสำหรับการเดินทางเป็นหมู่คณะอย่างสะดวกสบาย ด้วยพื้นที่ภายในห้องโดยสารขนาดใหญ่โตโอ่โถง ในงบประมาณที่คุ้มค่าที่สุด อุปกรณ์มาตรฐานภายนอกของเจ้า mg v80 ประกอบด้วยไฟหน้าฮาโลเจนพร้อมไฟหรี่ LED ไฟตัดหมอกหน้าหลัง กระจกมองข้ามปรับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวและระบบไล่ฝ้า ระบบปัดน้ำฝนตั้งหน่วงเวลาได้ กระจกไฟฟ้าคู่หน้า เครื่องเสียงวิทยุ MP3 รองรับบลูทูธและการเชื่อมต่อ USB หน้าจอข้อมูลการขับขี่ ระบบปรับอากาศแยกส่วนหน้าหลัง ไฟอ่านแผนที่และกุญแจรีโมทเป็นต้น ภายในของเจ้า mg v80 ไม่หรูหราแต่กว้างขวาง เบาะมาตรฐานจากโรงงานมาให้ 4 แถว รวม 11 ที่นั่ง ประตูสไลด์ 2 ด้าน ฝาท้ายพับแยกเปิดปิดแบบ 50-50 และเปิดได้กว้าง 180 องศา แถมมีบันไดข้างเข้าออกด้วยไฟฟ้า ให้ความสะดวกสบายสำหรับผู้สูงอายุ mg v80 ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ ความจุ 2.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 136 แรงม้า ที่ 3,800 รอบต่อนาที แรงบิดที่ 330 นิวตันเมตร ที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมโหมดเกียร์ธรรมดา และเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้า ระบบความปลอดภัยมีดังนี้ เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงลองเม้นบอกกันที่ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ